อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมารีวิวปลาให้เพื่อนๆได้ดูนะ คู่ที่หนึ่งนะ <coughs> ปลาพร้อมเลี้ยงนะ คู่ที่หนึ่งนะ มีน้ำเงินแดงเทาแดงนะ น้ำเงินแดงเทาแดงนะ สองสีนะ เป็นปลาคัดแล้วนะ สวยๆนะผม ทำสายก็สวยนะเพื่อนๆ น้ำเงินแดงกับเทาแดงนะ น้ำเงินแดงเทาแดง คู่ที่หนึ่งนะ มีสองสีนะ เขียวแดงก็มีนะ มีน้อยนะ เขียวแดงนะผม เขียวแดงเขียวดำนะ คู่ที่หนึ่งนะผม โอเคก็มาดูคู่ที่สองนะ วันนี้น้ำใสหน่อยนะผม จะเห็นชัดหน่อยนะ คู่ที่สองนะผม ปลาสวยๆนะเพื่อนๆ คู่ที่สองนะ ปลาสวยมากๆนะผม มา คู่ที่หนึ่งนะ กับคู่ที่สองนะผม สวยมากนะ เพื่อนติดต่อเข้ามาได้นะผม โอเคนะ คู่ที่สามนะ เต่าแดงเต่าดำนะ น้ำเงินแดงน้ำเงินดำนะไม่รู้นะดูยากนะ คู่ที่สามนะ น้ำเงินนะ เนื้อหนังสวยมากเลยนะเพื่อนๆปลา9 เดือนนะ ปลา9 เดือนกว่าๆนะผม9 เดือนนิดๆนะ เนื้อหนังสวยนะเพื่อนๆ ปลาพร้อมเลี้ยงนะปลาคัดแล้วนะผม ถ้าเพื่อนๆเอาไป ใส่กัดก็ดีนะ ต่อยอดก็ได้นะผม เนื้อตัวเนื้อหนังสวยนะปลานะ คู่ที่สามนะผม คู่ที่สามนะ ตอดมือนะคู่ที่สี่นะ <laughs> มีนะเดี๋ยวนะได้ชมคู่ที่สี่นะเพื่อน ปลาสวยๆนะเพื่อน ปลา9 เดือนกว่านะ คู่ที่สามนะเพื่อนโอเคนะ มาดูคู่ที่สี่กันนะผม คู่ที่สามนะ คู่ที่สี่นะผม โอเคนะ ดูเขาจะตอดนะ ตอดดูก็ตอดนะดูฮะตอดมือเลยนะผม คู่ที่สี่นะ สวยมากนะผม ดูฮะโอ้โหคู่ที่สี่นะ ปลาสวยนะผมเพื่อนๆเนื้อหนังสวยนะ เพื่อนๆทำสายกัดก็ได้นะ หรือว่าจะเอาไปต่อยอดก็ดีนะ เนื้อหนังสวยนะปลาชุดนี้นะผม คู่ที่สามนะ มีน้ำเงินกับเทานะและเขียวมีอยู่ไม่กี่ตัวนะเขียวไม่เยอะนะ น้ำเงินกับเทาเยอะนะ เนื้อหนังสวยนะเพื่อนๆจะทำสายก็สวยนะหนูอะ สวยมากนะเพื่อนๆ คู่ที่สี่นะ คู่ที่สี่นะผม เนื้อหนังสวยนะปลาเพื่อนๆว่าคอหนาๆนะผม โอเคนะมาดูคู่ที่ห้าครับ พอแล้วดูเหลือเกินฮะ คู่ที่สี่นะ มาดูคู่ที่ห้านะ แล้วก็หกนะ ห้ากับหกนะ คู่ที่ห้านะ คู่ที่หกนะ น้ำเงินกับเทานะ มีน้ำเงินกับเทานะผม คู่ที่ห้าครับคู่ที่หกนะ ที่ห้า คู่ที่หกนะ คู่ที่หกนะครับผม เป็นอินโดนะ เชื้อสายอินโดนะผม โอเคนะ ลูกนอกนะ คู่สุดท้ายนะผม ลูกนอกครับผม ลูกนอกนำเข้านะ น้ำเงินกับเทาเหมือนกันนะคู่นี้นะ คู่พิเศษนะ ลูกนอกนำเข้านะผม ฝาสีเทานะ ซ้ายน้ำเงินนะ ถ้าลูกค้าไม่เอาผมว่าจะเก็บไว้เองนะคู่สุดท้ายคู่นี้นะผมว่าจะไว้ทำพ่อพันธุ์นะ เป็นอีโปะนะ คู่นี้นะผม ลูกน้ำเข้าอีโปะนะ ลูกน้ำเข้าอีโปะนะผม ของแท้100%นะ คู่สุดท้ายนะผม ถ้าลูกค้าไม่เอานะผมจะไว้ทำสายเองนะ น้ำเงินกับเทานะผม โอเคนะเพื่อนๆขอบคุณมากเพื่อน ที่เข้ามารับชมนะ ปลายังมีอีกนะ ที่หมักไว้นะผม หมักไว้พร้อมนะ โอเคครับเพื่อนๆปิดท้ายด้วยลูกน้องนะนำเข้านะอีปุนะ ขอบคุณมากเพื่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์